วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7th sis channel แบบ live stream นะครับผม ก็พบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการ 7th sis channel รายการที่จะพาท่านผู้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมไปรู้จักกับข่าวสารต่างๆรวมถึงเทคนิคต่างๆจากเกม Tokyo 7th Sisters กันนั่นเอง โดยในวันนี้ครับผมจะเป็นการ live stream ประจำวันอังคารที่เท่าไหร่นะวันอังคารที่ 9 นะครับผม เดือน 2 ปี 2016 นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะมารอดูกันอย่างล้นหลามทีเดียวนะครับผม ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมว่านี่เป็นรายการสดดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับผมว่าเอ๊ะมีใครเข้ามาอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทีนี้ก็อย่าลืมถ้าเกิดมีคำถามสามารถพิมพ์ถามได้ในช่อง chat box ทางด้านขวาเหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็พูดยังไงดีล่ะใกล้จะถึงช่วงวันวาเลนไทน์กันแล้วจริงไหมวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่แบบว่ามีข้อความอะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์หรือว่ามีความรู้สึกกับเทศกาลวันวาเลนไทน์ยังไงแล้วก็สามารถพิมพ์เข้ามาบอกได้นั่นเองนะครับผม ต่อจากนั้นนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมีอัปเดตนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นพูดยังไงดีเป็นธรรมเนียมละกันของทุกวันอังคารที่จะมา spoil นะครับผมอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในญี่ปุ่นและก็ในของเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะมีการอัปเดต patch ทุกวันพุธนะครับผมจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้บ้างเดี๋ยวเรามา spoil ให้ฟังกันนะครับผมรวมถึงวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมแจก serial code เช่นเคยโดย serial code ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบที่ต้องแย่งกันใส่นั่นเองคือตอนนี้เนี่ย serial code เรามีทั้งหมด3แบบจริงไหมก็จะมีแบบแย่งกันใส่นะครับผมแล้วก็จะมีแบบตอบคำถามแล้วก็จะมีแบบทุกคนได้ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแล้วแต่ช่วงกิจกรรมว่าใครจะให้อะไรยังไงนะครับผมต้อง random นั่นเองทีมงานจัดมาให้นั่นเองแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมเรียกได้ว่าอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกก็ระวังไม่สบายกันนะครับผมจริงๆก็แย่เหมือนกันช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คือไม่สบายมาวันจันทร์นี้ยังแย่อยู่เลยนะครับผมตอนนี้เสียงอาจจะแบบไม่ค่อยชัดมากหรือว่าอาจจะแบบพูดติดขัดๆบ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยหายดีมากต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก่อนอื่นทักทายกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่าเนาะ เพลงดังไปเปล่าเสียงที่ชินเบานะครับผมงั้นเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยปรับเสียงเพลงให้นะครับผมทีมงานฝากปรับเพลงหน่อยละกันเอาเพลงที่ขึ้นอยู่นะครับผม ที่ขวาแล้วก็ลงให้หน่อยละกันรู้สึกจะอยู่ล่างๆนะครับผมลองเช็คดูแล้วกัน ใช่นั่นแหละล่างสุดเลยล่างสุดเลย ที่ขวานะครับแล้วก็เบาเสียงลงนิดนึงเบาเสียงลงสักครู่นะครับผมทีมงานกำลังจัดการให้ โอ้ย เบายังพอยังเอ่ยนะครับผมโอเคไหมถ้าโอเคแล้วบอกเลยนะ โอเคหรือเปล่าเอาเบานิดนึงเบานิดนึงเอางี้ปิดไปเลยละกันปิดไปเลยละกันนะครับผมปิดไปเลยละกันโอเควันนี้เนี่ยรู้สึกว่าไมค์จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมตัวพี่ซิงมีปัญหาเป็นหวัดด้วยขอจามนิดนึง โอเค เอาละครับผมงั้นมาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับผมก็วันนี้เอางี้ละกันเดี๋ยวขอ spoil อีเวนต์ของญี่ปุ่นก่อนดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะ ขอไปที่ Twitter ของญี่ปุ่นแล้วกันนะครับผม ดูซิมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมขอถ่ายลงนิดนึง ก็ขออัปเดตรุ่นเดียวจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับผมก็จะมีอันแรกเลย กับอันนี้ที่จบรู้สึกจะจบไปแล้วนะครับผมใกล้จะจบแล้วกับอีเวนต์นะครับผมวาเลนไทน์นั่นเองเป็น raid event นะครับผมซึ่งแจกซูซูนั่นเองจะ เริ่มตั้งแต่วันที่เดี๋ยวขอจามแป๊บนึง วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่4เดือน2จะจบวันที่10เดือน2คือจบวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมจบเวลา 14.59 ตามเวลาญี่ปุ่นเป็น raid ที่แจกการ์ดจีซูซูนั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากจะได้ใครอยู่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นสามารถไปล่ากันได้นั่นเองซึ่งถ้าเกิดทำเป็น GS จะกลายเป็นรูปนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเคยพูดไปแล้วแหละแต่ที่มาพูดต่อเพราะว่าประเด็นมันคือสังเกตคือ background มันเหมือนมีอะไรขาดๆไปตอนแรกพี่ชินเดาว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆแน่ๆคิดว่ามันน่าจะเป็นมุสุบิแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับผมมาดูกันต่อ ไหนดูซิ ไหนวะอยู่ไหนวะ นี้ เดี๋ยวขอจามนิดหนึ่งไม่ไหวแล้ว ทีมงานฝากปิดแอร์หน่อยครับผมไม่ไหวหนาวไม่สบายด้วย จากนั้นนะครับผมจะเป็นกิจกรรมVersus Battle Life นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเริ่มต่อจากวันที่ 10 นี้เลยเวลา 16.30 เวลาญี่ปุ่นซึ่งเขาแจกอายุมุจีนั่นเองซึ่งอายุมุจีไปนี่แหละมันจะเป็นรูปที่ต่อกับที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไปดูร่าง GS ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นรูปต่อกันนะครับผมอันนี้เลยเห็นไหมแต่เอ๊ะตอนแรกก็สงสัยวงกลมมันเล็กไปหรือเปล่านะครับผมเอ๊ะซูซูอยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่าพอปรากฏไปดูอีกนิดนึงก็จะมีการหักหลังกันเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าในกาชาจะใส่เคียวโกะให้อีกหนึ่งใบนะครับผมและเคียวโกะอันนี้เนี่ยพอทำเป็น GS นะครับผมก็จะเป็น ไหนวะอันนี้ไงเป็นอันนี้นั่นเองกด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 ไม่ไปเนี่ยมาแล้วเป็นอันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหัวใจนี่จะจามไม่จามดี โอ้ยขออภัยครับผมเป็นหวัดจริงๆมันจะเป็นรูปหัวใจนั่นเองคือตอนแรกเข้าใจเป็นวงกลมแต่ไม่ใช่เป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีเคียวโกะอยู่ตรงกลางมีซูซูอยู่ข้างๆแล้วมีอายุมุอยู่ข้างๆนั่นเองนะครับผมก็โอเคเรียกว่าเป็นเซตวาเลนไทน์เซตใหม่นั่นเองน่ารักมาก และก็จะมีข่าวอีกอันนึงนะครับผมที่มีการอัปเดตมาเมื่อกี้ข้ามไปกับอันนี้เลย อันนี้จะเป็น figure ฮารุจังนะครับผมซึ่ง ยังไม่ได้ประกาศว่าจะเสร็จนะคือบอกว่าจะมาเฉยๆนะครับผมแต่ว่ายังไม่มาสักทีเลยไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับต้องดูกันต่อไป ในนี้ไม่ได้มีการบอกวันจำหน่ายไปด้วยเนาะบอกแค่ว่านี่เป็นภาพของภาพ illust ออกมาเฉยๆนะครับผมแต่ว่ามุสุบิมีออกมาแล้วต้องดูต่อไป จะจามไม่จามนาทีขออภัยนะครับผมคือมันติดขัดอยู่ ทีนี้ก็มีอะไรต่อ มีการอัปเดตนะครับผมกาชา special ของญี่ปุ่นมีการ์ดใหม่ลงมา5ใบนั่นเองก็ใครชอบไปไหนก็ไปเก็บ <coughs> โอ้ยใครชอบไปไหนก็ไปเก็บกันได้นะครับผม โอเค วันนี้ไม่สบายจริงๆขออภัยนะครับผม แต่หยุดไม่ได้จริงๆ ยังไงต้องมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกัน มันเป็นเรื่องของ spoil event ด้วยจ้ะ โอเคจ้ะ และสุดท้ายนะครับผมก็จะมีการเป็นเหมือนเป็นของขวัญให้นะครับผมกับ nanasuta Member Valentine Choco Present นั่นเอง ซึ่งน่าจะมีการให้ไอเทมนะครับผมเกี่ยวกับไอเทมของช็อกโกแลต ซึ่งไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันต้องดูกันต่อไปนะครับผมอันนั่นเอง ซึ่งทีนี้เนี่ยอธิบายนิดนึงก่อน คือในอีเวนต์วาเลนไทน์ปีที่แล้วปีก่อนๆของญี่ปุ่น มันจะมีไอเทมช็อกโกแลตของมิอุของมาโคโตะออกมาให้ใช้งานด้วยนะครับผม ซึ่งคราวนี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะออกใหม่มา แต่ของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะมีของเก่ามาให้นะ ก็ไปดูกันแล้วกันว่ามันจะมีวิธีในการได้ยังไงนั่นเองนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่นนั่นเองจ้ะโอเค คราวนี้มาตอบคำถามจากทางบ้านก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่พี่ชินจะไม่สบายมากกว่านี้นะครับผมโอ้ยวันนี้ไม่ค่อยสบายจริงๆไหนดูซิ เสียงนี่เปลี่ยนเยอะเลยใช่ครับผมไม่สบาย ร้อนหนาวไหนแดดแรงเฟอร์มันกลางคืนก็หนาวไงโอเคนะครับผม โอเคโอเคจามแบบ live stream จามแบบสดๆนั่นเองก็ไม่สบายอ่ะคราวนี้นะครับผมมาดูเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เมื่อกี้ลืมแจ้ง ปกติแล้วเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้รู้สึกจะเป็นช่วงแพ็กเกจใหม่มันจะมี ขออภัยนะครับผมมันจะมีเรื่องของเปิดกาชาแล้วได้ของ ซึ่งรู้สึกจะแถม P item นะครับผมอยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่าเมื่อกี้สไลด์พลาดไปเอาไม่เจอไว้คราวหน้าค่อยพูดถึงแล้วกันแต่แน่ๆคือระบบนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ใกล้จะมีแล้วด้วยเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าจะมีมาเมื่อไหร่นะครับผมที่ว่าเปิดกาชาแล้วแถมของด้วยจ้ะ โอเคทีนี้นะครับผมมาดูกันต่อในเรื่องของอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธนี้ดีกว่า ในวันพุธนี้เนี่ยจะทีมงานบอกไว้ว่าจะเริ่มเซตวาเลนไทน์แล้วนะครับผมก็คือจะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมวาเลนไทน์เต็มรูปแบบแล้วนั่นเองจะมีไอเทมพิเศษเฉพาะของวาเลนไทน์มาให้นะครับผมรวมถึงมี การ์ดใหม่มาด้วยนั่นเองซึ่งการ์ดใหม่ที่จะลงกาชา กาชาปกตินะไม่ใช่กาชาเสาร์อาทิตย์หรือว่ากาชา special นะกาชาปกติหรือ Seven Edition กาชามีอยู่2ใบนะครับผมทีมงานบอกว่าให้บอกได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ซึ่งใบที่จะลงกาชาใบเดียวบอกแค่ใบเดียวอีกหนึ่งใบต้องไปดูพรุ่งนี้เองนั่นก็คือ character คนนี้ครับกับน้องหนูมาโคโตะจังนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่มาที่สุดก็จะเป็นการ์ด G ไปที่2นาทีคือใครก็ตามที่ถ้าเกิดติดตามมาโคโตะจังมาตลอดจะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีการ์ด G เธอออกมาเลยจะมีเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมที่ออกมาในกาชา High Attack หรือไม่ก็กาชานักร้องนะครับผมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นการ์ด limited สุดๆเลยแต่คราวนี้มาโคโตะเซตวาเลนไทน์จะลงใน Seven Edition กาชาแล้วนะครับผมซึ่งสุดยอดใครก็ตามที่ตามหนูมาโคโตะมาตลอดชอบมาโคโตะมาตลอดหรือชอบ character แบบนี้ มาให้ได้เก็บสะสมกันนะครับผม เฉพาะกาชาธรรมดาเท่านั้นนะ ไม่ลง weekend ในช่วงนี้นะครับผมต้องดูต่อไป แต่ว่าเป็นอีกหนึ่ง character ที่น่าเก็บแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือมาโคโตะจังเนี่ยแต่ละใบของเธอเนี่ยพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับผมค่อนข้างจะเป็นการที่เก่งจริงๆ ใครก็ตามที่อยากจะได้การ์ดเก่งๆ แล้วก็มาโคโตะจังรออยู่นะครับผมอ้าวสั่งน้ำมูก โอเค ต่อจากนั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของกาชานั่นเอง เขาให้บอกแค่ใบเดียวนะครับผมอีกหนึ่งใบไม่บอกยังไม่บอกว่าเป็นอะไรต้องดูพร้อมกันพรุ่งนี้นะ คราวนี้ในเรื่องของอีเวนต์ดีกว่า อีเวนต์ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับผม จะเป็น raid event ครับผม ไม่ใช่ Battle Live นะครับผมเลยตอนแรกพี่ชีเข้าใจว่ามันจะต้องเป็น Battle Live ด้วยซ้ำแต่จะเป็น raid event ก่อน เอา raid event มาก่อนเพราะมันจะเป็น raid event วาเลนไทน์นั่นเอง ใครก็ตามที่ตามข่าวสารใน Facebook แล้วก็จะสังเกตเลยว่าเอ้ยเขาแปะมาแล้ว ว่าจะได้เจอ raid event มิอุนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าของรางวัลหลักจะเป็นการ์ด G มิอุนั่นเอง ซึ่งก็โอเคอยู่พลังค่อนข้างจะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรื่องพลัง stat ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไว้ว่ามาดูกันพร้อมกันวันพฤหัสนะ แต่ว่านี่ spoil ก่อนว่าจะเป็นการ์ดมิอุแน่นอน และในอีเวนต์ raid คราวนี้ก็จะมีการ drop item ช็อกโกแลตต่างๆไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตของมิอุของมาโคโตะจังนะครับผมของเฟิร์บของใครอะของตัวละครใน raid นั่นเองนะครับผมใครก็ตามที่บอกว่าเอ้ยชอบตัวละครตัวไหน อยากจะได้ช็อกโกแลตจากใครแล้วก็ลองเล่นอีเวนต์คราวนี้เขาดูนะครับผมรับรองว่าได้ของรางวัลแน่นอน ซึ่งของรางวัลพวกช็อกโกแลตเนี่ยจะมีความสามารถในการฟื้นฟูค่า CP เป็นบางส่วนนะครับผมก็คือเหมือนกับได้โดนัทนั่นแหละ แต่เป็นรูปแบบของช็อกโกแลตนั่นเอง ซึ่งแต่ละอันก็จะมีการเพิ่มไม่เท่ากัน ต้องดูกันต่อไปว่าอันไหนเพิ่มเยอะอันไหนเพิ่มน้อยนะ ต้องลองได้มาดูก่อนนะครับผม คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนนี่อาจจะเห็นข่าวสารทาง Facebook แล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เขามาประกาศล่วงหน้า จริงๆแล้วแคมเปญเนี่ยมันจะเริ่มวันพุธนี้ ตอนพี่เปิดปรับปรุงระบบนั่นเอง นั่นก็คืออีเวนต์แคมเปญกับร้านไอศครีมคาเฟ่แฟรี่ชูการ์นั่นเองนะครับผมวันนี้รูปที่ยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเอารูปเต็มๆให้ดูวันพฤหัสนี้ละกัน แต่มา spoil ให้ฟังก่อนว่ามันจะเริ่มแต่พรุ่งนี้นะครับผม ตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ทำการเปิดอัปเดตแล้ว ในช่อง Serial Code นะครับผมจะมีการเพิ่มขึ้นมา 1 ช่อง เป็น แคมเปญ Serial Code ของไอศครีมคาเฟ่แฟรี่ชูการ์นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดไปซื้อสินค้านะครับผมซื้อไอศครีมที่ร้านของเขาก็จะมีโอกาสได้รับ serial code นะครับผมรวมถึงถ้าเกิดร่วมกิจกรรมของเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข็มกลัดด้วย แต่กิจกรรมจะเป็นยังไงได้พี่ชินยังไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองไปดูเอาเองนะครับผมว่ากิจกรรมเขาจะเป็นยังไง แต่ได้ serial code แน่ๆ ซึ่ง serial code เอามากรอกปุ๊บก็จะมีโอกาสได้เทมแบบสุ่มนั่นเอง ทีมงานแอบมาบอกว่ามีพวก ticket มีพวกตั๋วเจ๋งๆด้วยนะ ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะแจกยังไงนะครับผม แต่ว่าจะมีช่องให้เริ่มใส่ย้ำนะว่าให้เริ่มใส่ตั้งแต่วันพุธนี้เท่านั้น คือแคมเปญจะเริ่มวันพุธนี้ แล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณก่อนช่วง White Day นั่นเองนะครับผมน่าจะประมาณสัก 13 มีนา เดี๋ยวก็ค่อยว่าดูกันต่อไปว่าจะนานแค่ไหนยังไงนะครับผม แต่ย้ำอีกทีว่าแคมเปญนี้คือสามารถไปเริ่มรับ serial code ได้แล้ว แต่ช่องกรอกให้ใส่จะเริ่มให้ใส่พรุ่งนี้นะครับผมเพราะแคมเปญจะเริ่มพรุ่งนี้นั่นเอง โอเคจ้ะคราวนี้ กาชาแล้ว raid event แล้วเนาะหรืออะไรอีกว่าเนื้อเรื่องนะครับผม เนื้อเรื่องเนี่ยบอกว่าตัวละครตัวนี้ตลกตลกคือพี่ชินไปแอบอ่านมาก่อนแล้วในเรื่องของตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่แบบไม่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงเลยอ่ะคือถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวอื่นนะจะประมาณว่าเอ้ยฉันเป็น idol ยังไงดีฮารุอย่างเงี้ยฉันเกลียด idol มุสบิแบบโดนทาบทามเป็น idol อย่างเงี้ยหรือว่าแบบตัวละครอื่นๆแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผู้ดูแลแต่ยายคนเนี้ยเป็นตัวละครที่แบบไม่เห็นจะมีฉากร้องเพลงในหรือว่าเกี่ยวอะไรกับการไลฟ์หรือว่าเกี่ยวกับการเป็น idol ในเนื้อเรื่องเลยนะครับผมนั่นก็คือเนื้อเรื่องของ นั่นเองคนนั้นเองครับผมคืออยากรู้เป็นใครไปดูใน Facebook ละกันแต่ว่าก่อนแล้วเป็นตัวละครที่แบบ มากๆอ่ะอ่านแล้วขำนะอ่านแล้วน่ารักนะครับผมลองไปติดตามเธอละกันแล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บก็เข้าไป scout ในเรื่องเธอดูก็จะได้รู้ว่ามีเนื้อเรื่องเกี่ยวอะไรยังไงแต่แบบ มากๆอ่านแล้วขำอะขำมากอะฮาจริงๆนะครับผมแถมในเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับการเป็น idol เลยไม่รู้ว่าเป็น idol ได้ไงดีกว่านะครับผมอีกเรื่องนึงก็คือตัวละครคนนี้เนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะมีความสนิทสนมกับเฟิร์ฟจังพอสมควรเลยนะครับผมในอนาคตอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันอาจจะมีการ์ดที่มี art ด้วยกันหรือรูปต่อกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูกันต่อไปแต่ว่าเธอมีความสนิทสนมกับเฟิร์ฟพอสมควรเลยแล้วก็ชอบมาแจมในการ์ดตัวละครต่างๆนะครับผมแบบทาชาก็แจมมาอยู่วางขาบ้างตัวนู้นตัวนี้ก็โผล่มาเต็มไปหมดเลยอ่ะก็เป็นตัวละครที่มีสีสันอีกตัวละครหนึ่งนั่นเองครับผมแถมความสามารถแฝงก็เหมือนจะเยอะด้วยนะเหมือนจะเล่นดนตรีก็ได้นะครับผมเหมือนจะวาดการ์ตูนก็ได้วาดโดจินได้ด้วยอ่ะ <laughs> เป็นตัวละครที่เจ๋งจริงๆเดี๋ยวไปดูเรื่องเธอกันได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมา มีกาชาแล้วมีอีเวนต์แล้วเนาะมีเนื้อเรื่องแล้วนะครับผม Legend Boss มีใหม่ไหมไม่มี Legend Boss ใหม่นะครับผมยังไม่มานั่นเองก็ต้องอีกสัปดาห์หนึ่งจะมี Legend Boss ตัวละครถัดไปของมันนั่นเองแต่จริงๆแล้วอุเบจังนี่ก็เริ่มแอบสู้ยากนะเลเวลสูงๆเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้สู้แถมช่วงนี้เนี่ยใครเล่น Live Stage อยู่อาจจะไม่มี CP ไปสู้กับ Legend Boss ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ช่วง Battle Live ค่อยไปเอาไปผ่านก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ย้ำอีกทีนึงว่า Legend Boss ของ 4U เนี่ยเดี๋ยวจะยาว3ตัวติดเลยนะมีอุเบแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีก2คนที่เหลือตามมานะครับผมซึ่งทั้ง3คนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แจกการ์ดระดับ S นะเผื่อบางคนไม่รู้ไงบางคนไปเล่น Legend แบบชุดแรกทีม Legend ทีมในตำนานมิโคมิโตะอะไรพวกเนี้ยโอเคได้การระดับ S มาแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Legend 4U หรือว่าคาราคุริในอนาคตจะไม่มีการ์ด S แถมให้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถเก็บการ์ด 4U ได้ครบทุกคนแล้วแต่การ์ดคาราคุริยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปว่าจะได้ยังไงนะครับผมต้องลองดูกันต่อไปแต่ว่าเซต 4U เนี่ยเป็นเซตที่แอบเก่งเก่งจริงๆนั่นเอง โอเคจ้ะงั้นต่อมานะครับผมอีเวนต์แล้ว กาชายังไม่เปลี่ยนนะครับผมก็น่าจะอัปเดตประมาณนี้ส่วนกาชาที่จะปรากฏตัวนะครับผมในวันเสาร์อาทิตย์ทีมงานบอกมาให้บอกต้องดูกันเองแต่อาจจะไปขอแซะข้อมูลมาก่อนไม่แน่วันพฤหัสอาจจะรู้นะครับผมว่าจะเป็นยังไง คราวนี้บอกนิดนึงแล้วกันนะครับผม raid event ในคราวนี้เนี่ยจะมีความ พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าบอสจะค่อยๆออกวันละ1ตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูในเว็บวิวน่าจะรู้เหมือนกันตอนที่แบบว่าอีเวนต์เริ่มแล้ว แต่ว่าเป็นบอสที่ไม่ค่อยเก่ง ที่คราวนี้เอาใจสุดๆนะครับผมพวกบอสลับอะปกติเฮ้ยโผล่มาเลือด2ล้าน3ล้าน4ล้านอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยสู้ไม่ไหวแน่นอนแบบบางทีโผล่มา4ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีมคราวนี้ใจดีนะครับผมบอสทุกตัวบอสลับนะจะมีเลือดพวกตัวแรกๆจะมีเลือดน้อยมากประมาณสักหลักแสนไม่ถึงหลักล้านนะครับผมจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่จะมีเลือดเยอะหน่อยประมาณสัก2ล้าน2แต่ว่าบอสตัวแรกนี่คือแบบไม่เก่งสู้ง่ายแน่นอนเพราะเลือดน้อยมากประมาณสัก6 แสน 8 แสนอะไรพวกเนี้ยดังนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะสู้กันได้นะครับผมอย่าลืมเตรียมเพื่อนให้พร้อมนะครับผมเพื่อนพร้อมกันเมื่อไหร่บอสมาส่งไปลุมแล้วก็ผมรับรองว่าได้แต้มเวียนเยอะแน่นอนคราวนี้ก็มีเงื่อนไขในการได้รับการ G เหมือนเดิมก็คือต้องสู้ครบ150 ครั้งแต่จะสู้กับใครเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับผมต้องติดอีเวนต์คะแนนรวม top 100แล้วก็จะต้องทำแต้มไม่ถึง 60,000 point นี่คือจะเหมือนเดิมนั่นเองจะไม่มีการลดคะแนนเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครบางคนไม่รู้ไงอีเวนต์ live stage เขาเนี่ยจะมีการ ลดคะแนนนะครับผมอ่ะลืมบอกว่า live stage ในคราวนี้เนี่ยมีในเรื่องด้วยนะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมของ live stage ในคราวนี้นั่นเองจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือจะต้องเล่นเพลงถึงที่กำหนดแล้วก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับผมขอข้ามเลยนะโอเค แน่นอนว่าสามารถย้อนไปอ่านได้นะครับผมใน อ่านในเรื่องนั่นเองแต่คราวนี้มาเช็คของรางวัลอีกทีนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขเคลียร์กี่ครั้งก็อย่าลืมไปเล่นกัน คราวนี้ปกติหลายๆคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมหรือว่าแบบเฮ้ยอาจจะมาเล่นที่หลังไม่ได้ดู live stream วันพฤหัสแล้วก็ไม่ได้มาเช็คของรางวัลด้วยของรางวัลในคราวนี้เนี่ยเขาจะใจดีนะครับผมเพราะว่าการ์ด G ใบแรกอยู่ที่ 35,000 point ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเล่นระดับ hard ได้สักประมาณ700มั้งถ้าเกิดเล่นอันนี้เอา 35,000 จริงๆเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะประมาณสัก50กว่ารอบน่าจะได้แล้วเนาะ7535นะครับผมน่าจะสัก50กว่ารอบก็ได้แล้วพูดง่ายๆก็คือต่อให้เริ่มวันนี้ยังทันเลยนะครับผมมันประหยัดแบบประหยัดเวลาไม่ได้เยอะสักเกือบครึ่งอ่ะพูดง่ายๆดังนั้นอีเวนต์นี้เนี่ยทุกคนมีโอกาสได้การ์ด G 1ใบง่ายมากๆนะครับผมไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่ก็ตามขยันเล่นหน่อยละกันถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเอ้ยแบบฉันไม่ถนัดเล่น hard เพลงมันยากไปเล่น normal ก็ได้เล่น easy ก็ได้นะครับผมพอเล่น normal easy ได้ปุ๊บก็ค่อยขยับมาเล่น hard ก็ได้นั่นเองเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าเล่น hard จะได้คะแนนคุ้มกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันโอเคมาตอบคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะไปแจก serial code กันนะครับผม ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะครับผมขอเอาอ่านนิดนึงแล้วกัน อะไรวะที่ลีโอเล่นใช่ไหมมุกอะไรวะสายลุมโซมบอส <laughs> นะครับผม มิอุมิอุนะครับผมมิอุหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แฟรี่ชูก้าเอ้าเตรียมกินจ้ารอสอยเข็มกลัดนะครับผมรอตีบอส สั่งน้ำมูกด้วย โอ้ยน้ำมูกไหลบวกหนึ่งจับเด็กกินเดี๋ยวเราจะจับเด็กกินทำไม มานอนไม่ใช่มานอนนะครับผม ดูซิ เมโมรุพีล่ะเรื่องการพียังไม่ทราบนะผมต้องรออัปเดตพรุ่งนี้นะครับผมทีมงานปล่อยมาแค่ว่าพรุ่งนี้มาโคโตะมาแน่ๆแต่ว่าจะมีการพีหรือเปล่าหรือจะไม่ใช่ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมยังไม่ชัวร์จริงๆLegend for you ยาวมากผมยาวมากจริงๆนะครับผม เล่นจนจำเนื้อเพลงได้แล้วนะครับผมใช่เพลงนี้ติดหูมากเล่นถี่มากนะครับผม กดจนชินนิ้วแล้วนะครับผมเก่งจริงๆ Special Gacha มีโอกาสได้การ์ด P ไหมครับคือ Special Gacha เนี่ยมันจะมีการ์ดตามลูกกาชาอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีการ์ดแค่2ใบนะครับผมผิดกดเข้ากาชาแป๊บ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดแค่2ใบนี้เท่านั้นจะไม่มีการ์ดใบอื่นนะครับผมซึ่งหมายถ้าถามว่าตอนนี้มีโอกาสได้ P ไหมมันก็ไม่มีไงมีการ์ดแค่2ใบนะครับผมคือเปิดยังไงได้แค่2ใบนี้เท่านั้นเองสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Special Ticket หาได้ยังไงแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับผมในร้านค้าจะมีขายอยู่โดยจะมี2ราคาด้วยกันราคาที่1คือราคาใบละ800หรือถ้าเกิดซื้อเป็นแพ็คนะครับผมซื้อ7ใบรวดจะเหลือแค่ 5,000 เท่านั้นเองก็แล้วแต่ว่าจะซื้อทีเดียวหมดเลยก็ได้หรือว่าซื้อทีละใบก็ได้สำหรับคนที่แบบขาดไงอย่างเช่นแบบบอกว่าฉันเล่นอีเวนต์ไปรอบแรกจบละเฮ้ยได้ตั๋วมาประมาณสัก4ใบอย่างเงี้ยขาดอีก3ใบก็เปิดได้แล้วก็ลั่นไปเลยก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่นั่นเองเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่าการ์ดใน Special Gacha เนี่ยจะเปลี่ยนทุกวันพุธแรกของเดือนดังนั้นหมายความว่า การนี้จะอยู่ถึงประมาณวันที่3มั้งวันที่3มีนาถ้าเกิดเลยวันที่3มีนาไปการ์ดก็จะหายนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นการ์ดเก่าใส่มาก็ได้หรือการ์ดใหม่ใส่มาก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทีมงานเน้นว่ามีโอกาสเป็นการ์ดเก่ามากกว่าดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดใครได้การ์ด2ใบนี้มีโอกาสแค่เดือนนี้เท่านั้นมันจะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมถามว่าเก่งไหมค่อนข้างเก่งนั่นเองเพราะว่าโดยเฉพาะตัวมิวาโกะเนี่ยค่อนข้างจะเก่งเพราะว่า HP กับ Attack สูงมากนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมหามาใช้แล้วกันโอเค ส่วนซิมิเลจังกับโมโมกะจังก็ยังเพิ่มโอกาสในการออกอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดวันพุธนี้มีการ์ดใหม่เข้ามา2ใบนี้ก็จะออกยากแล้วนั่นเองจะไปมีมาโคโตะที่ออกง่ายกว่านั่นเองนะครับผมส่วนอีกใบหนึ่งไม่รู้กันเป็นอะไรต้องรอดูกันต่อไปจ้ะ ไหนดูซิLegend for you มีทั้งหมด11ตัวยังไงวะนะครับผมfor you มีในเรื่อง Legend หรือเปล่าไงเล่นไปยาวมากยังไม่เจอเลยก็มีครับผมมีนี่ไงมีไหนว่านี่ไงก็ขึ้น banner อยู่นี่ไง ก็ในเรื่อง Legend Boss ของอุเมะครับผมมาตัวแรกเลยเพียงแต่ว่าการจะได้ในเรื่องตัวนี้มาคือต้อง scout ไปไกลมากอะประมาณสักด่าน20กว่าๆถึงจะเจอก็สู้ๆแหละครับผมสู้ๆแล้วกันคือในเรื่องอุเมะรู้สึกต้องเคลียร์ของมานอนจังถึงจะขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องตัวถัดไปก็ต้องเคลียร์แบบคือมันจะค่อยๆสว่างสว่างไปเรื่อยๆ23 25อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องที่ปลดล็อก Legend Boss นั่นเอง ไม่อวยไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวะ อยากได้เลนะนะครับผมอ๋อชอบเลนะเหรอก็เดี๋ยวพวกนี้คือเขาจะค่อยมีการ์ดจีวนมาเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับผมแต่การ์ดจีเลนะใบนี้เนี่ยค่อนข้างจะ limited นิดนึงตรงที่ว่ามันเฉพาะอันนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยนั่นเอง มีอะไรอีกว่านะครับซาคายะยูเมโนะหรือเปล่าใช่ยูเมโนะนั่นเองนะครับผมสาย เรียกว่าสายกินเด็กสายหลอกเด็กสายฮือเด็กก็ได้แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับผม เล่นจนปิดเพลงแล้วได้เลยเก่งจริงๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นการ spoil นะครับผมอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองจริงๆแล้วจะมียิบย่อยอีกมากมายเรื่องโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมเช่นโปรโมชั่นStart Dash สำหรับผู้เล่นใหม่โปรโมชั่น Comeback สำหรับผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็กลับมาเล่นอีกนะครับผมจะมีโปรโมชั่นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเต็มๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวไว้อัปเดตกันวันพฤหัสแน่นอนจ้ะแต่สำหรับตอนนี้นะครับผมถึงเวลาแจก serial code แล้วนะครับผมเดี๋ยวอธิบายนิดนึงแล้วกันว่า serial code จะใส่ตรงไหนยังไงนะครับผมก็หนึ่งไปที่หน้าประกาศนะจ๊ะกดเข้าไปเลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมกดที่ปุ่ม serial code นั่นเองกดเข้าไปแล้วจะมีอันนี้กิจกรรม live stream นะครับผมกดเข้าไปชึบ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจ้ะก็จะมีช่องให้กรอก serial code นั่นเองนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า serial code ในวันนี้เป็นแบบแย่งกันใส่นะครับผมพอพี่ชินให้สัญญาณปุ๊บ serial code ก็จะขึ้นมาปรากฏบนหน้าจอและจะมีเลขอะไรเอ่ยอยู่1ตัวซึ่งอะไรเอ่ยตรงนั้นนี่แหละเราจะต้องสุ่มเลขตั้งแต่0ถึง9ใส่ลงไปนะครับผมใคร ดวงดีใครเดาแม่นใครพิมพ์เร็วนะครับผมก็จะได้รับสุ่มของรางวัลจากรายการทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างขนม EX เนี่ยก็แพงนะขายชิ้นละตั้ง500เนี่ยตัวดิชั่นก็มีค่าประมาณ500เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยโอเคนะครับผมทุกคนพร้อมไหมเช็คก่อน พร้อมไหมวะ โอเคเหมือนทุกคนจะพร้อมแล้วนะครับผมงั้นพี่ชินนับถอยหลังพอนับตั้งแต่5จนถึง0เมื่อไหร่ก็ serial code จะขึ้นมานะครับผมทุกคนพร้อมไหมพร้อมแล้วนะโอเค5 4 3 2 1 0 serial code มาครับปุ๊ช serial code มาแล้ว serial code ในวันนี้แอบยาวนิดนึงเนาะก็จะมี Z เล็กนะครับผม W ใหญ่ E เล็ก W เล็กนะครับผมโอ้ W ใหญ่อีกเต็มไปหมดเลยมี G เล็กด้วยมีอะไรเอ่ยซึ่งตัวนี้ต้องสุ่มเลขใส่ลงไปนะครับผมจะมี0ถึง9 1หลักเท่านั้นมี P เล็กมี D เล็กมี C ใหญ่ L ใหญ่ Y เล็ก B เล็ก B ใหญ่แล้วก็ S เล็กนั่นเองนะครับผมก็กี่ตัววัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 หลักเนี่ยเรียกได้ว่าวันนี้ได้ทีมงานจัดกันมาแบบยาวสุดนะครับผมใครจะไม่รู้ว่าหลักอาจจะมี serial code ที่แบบยาวตั้งแต่ตรงนี้ยาวถึงตรงนู้นก็ได้แบบพิมพ์กันมือหงิกแน่นอนนะครับผมต้องดูกันต่อไป ก็ย้ำกันทีหนึ่งว่าใครก็ตามที่ได้ serial code แล้วอย่าลืมแจ้งบอกพี่ชินด้วยว่าได้ของรางวัลแล้วค่ะนะครับผมหรือครับแล้วจะได้เอา serial code นี้ลงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะไม่มีใครได้ก็จะค้างไว้อย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวดูซิมีใครได้หรือยังวะนะครับผม เอ๊ะไม่มีช่องใส่ข้อความวันนี้อ่ะมีนะนี่ไงก็ยังเปิดคาอยู่นี่ไงกดประกาศนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง Serial Code นี่ไงอันนี้ไงอันนี้นะครับผมใช่หรือเปล่า อ่ะเหมือนจะมีคนได้ของรางวัลแล้วหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมใช่หรือเปล่านะครับผมโอเค งั้นก็ในเมื่อมีคนได้ของรางวัลแล้วนะครับผมก็จะขอ เอา serial code ลงนะครับผมปิดเลยโอเคก็ไม่เป็นไรนะผมคนที่มาไม่ทันหรือว่าคนที่กรอกไม่ถูกเอาไว้คราวหน้านะครับผมเราก็จะมีมาถามมาดีคราวหน้าเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปอาจจะเป็นแบบทุกคนกรอกได้หรือว่าจะมีเป็นตอบคำถามก็ได้นะครับผมจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนั่นเองจ้ะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าไม่สบายจริงๆนะครับผมอ่านรายการต่อไม่ไหวแล้วจะเป็นลมอยู่แล้วจ้ะเดี๋ยวไว้เจอกันต่อวันพฤหัสหน้าแน่นอนครับผมเดี๋ยววันพฤหัสหน้าแถมอีก5นาทีด้วยถ้าเกิดหายดีเนาะแต่สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะไว้เจอกันต่อวันพฤหัสหน้าแน่นอนนะครับผมอย่าลืมด้วยผมว่าวันพรุ่งนี้เราจะมี raid event นะครับผมมาใหม่ raid event วาเลนไทน์นั่นเองมีการ์ดกาชาเพิ่มขึ้นมา2ใบแต่มี1ใบเป็นมาโคโตะแน่นอนนะครับผมใครอวยรีบเปิดเลยมีเนื้อเรื่องใหม่นะครับผมสายหื่นไม่ใช่กับสายช่างฝันนะครับผมนั่นเองแล้วก็ Legend Boss จะไม่มีนะครับผม Legend ไม่มีแล้วก็จะมีพวกโปรโมชั่นเสริมต่างๆมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูกันได้นะครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คืออีเวนต์คราวนี้บอสเลือดน้อยแน่ๆครับผมใครก็ตามที่บอกว่าอยากจะได้อีเวนต์ point สูงๆเพื่อที่จะตามล่า Special Ticket Audition หรือว่าโคดี้ลุงหรือว่าขนมต่างๆอีเวนต์นี้ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อวันพฤหัสหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย